ให้ชีวิตของเราเข้ามาอยู่ต่อหน้าที่ประทับของพระองค์ร่วมกัน เข้ามาอยู่ต่อหน้าพระองค์ และจะพูดกับพระองค์ อย่างที่จิตใจของท่านนั้นเป็นอยู่ เมื่อท่านอยู่ต่อพระองค์แล้ว ท่านจะไม่กล่าวมุสา ท่านเพียงแค่ สารภาพต่อพระองค์ ในสิ่งที่พระองค์ทรงทราบอยู่แล้ว ด้วยริมฝีปากของท่านเอง ท่านเพียงแค่ยืนยันกับพระองค์ ว่าท่านเป็นอย่างไรในเวลานี้ หากท่านเศร้าโศก พระองค์จะเยียวยาท่าน ปลอบประโลมท่าน หากท่านเหน็ดเหนื่อย ก็จงบอกแก่พระองค์ว่า ลูกเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน เพราะพระองค์ทรงทราบอยู่แล้ว พระองค์จะชูกำลังให้แก่ท่าน พระองค์จะประทานกำลังให้แก่ท่าน หากท่านจะเข้ามาหาพระองค์ และสารภาพบาป ด้วยหัวใจ ที่สำนึกบาป ด้วยใจที่แตกสลาย ด้วยหัวใจ ที่หวงแหนความ สัมพันธ์ระหว่าง ท่านกับพระองค์ ท่านสำนึก ว่าท่านได้กระทำผิดบางสิ่งไป ไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่ เพราะท่านอยาก ที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ระหว่างท่านกับพระองค์ไว้ มาเถิด พระเจ้าของท่านที่ท่านนมัสการ ทรงเป็นพระเจ้าที่กอบด้วยความรักมั่นคง หากท่านอยากจะถวายชีวิตของท่าน ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ท่านไม่รู้ว่าต้อง ทำสิ่งใด ท่านไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านทำอะไร จงร้องทูล ถึงความปรารถนาในหัวใจของท่าน และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พระองค์จะแจ้งกับท่าน ว่าพระองค์ปรารถนาให้ท่านทำสิ่งใด เชื่อเถิด ว่าไม่เกินกำลังของท่าน พระองค์จะช่วยท่าน พระองค์เป็นคำตอบ สำหรับชีวิตของเราทุกคน ผู้ใดจะเป็นเหมือนพระองค์ ไม่มีเลย ไม่มีใครที่สามารถเป็นคำตอบ ให้กับคนทุกคนได้ มีเพียง องค์พระเยซูคริสต์เท่านั้น ที่สามารถเป็นคำตอบ ให้แก่ทุกชีวิต ข้าพเจ้าขอเชิญชวน เข้ามายังที่ประทับ และข้าพเจ้าจะอธิษฐาน เพื่อท่าน ทุกคน บรรดาผู้ แบกภาระหนัก เหน็ดเหนื่อย จงหายเหนื่อย และเป็นสุขเถิด จงเอาแอก วางไว้ ที่พระหัตถ์ของพระเยซู และจงรับแอกของพระองค์ ที่พระองค์จะมอบให้แก่ท่าน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าในนามพระเยซู ลูกขออธิษฐานเผื่อคนที่เหน็ดเหนื่อย จากการงาน จากการต่อสู้กับปัญหาในชีวิต จากสถานการณ์ต่างๆรอบข้าง จากการโต้เถียงกับคน จากการต่อสู้กับปัญหา ทุกคนที่เหน็ดเหนื่อย ข้าพระองค์ขออธิษฐานต่อพระองค์ พระเจ้าพระยาเวห์ ข้าพระองค์ทูลขอในนามพระเยซู ที่พระองค์จะประทานกำลังให้แก่พวกเขาทุกคน ก่อนที่เขาจะ ล้มตัวลงนอน กำลังในพระเจ้า จะถูกเติมเต็มในชีวิตของเขา เขาจะนอนด้วยสันติสุข ด้วยกำลังที่สดใหม่ จิตวิญญาณ จิตใจ จะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรง โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อ พี่น้องอีกกลุ่มหนึ่ง ที่แสวงหาการกลับใจ โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้า หัวใจของเขารักพระองค์เหลือเกิน แม้เป็นบาปเล็กๆน้อยๆ ที่เขาอาจจะพลั้งพลาดไป หรือเขาอาจจะหลงไป แต่วันนี้เขาตื่นขึ้น โดยพระคุณของพระองค์ และเขาเกิดใจ ที่ไม่อยากให้ พระวิญญาณพระเจ้าพรากจากเขา เขากำลังร้องเรียกหาพระองค์ว่า ข้าพระองค์จะไม่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัย ข้าพระองค์จะหยุด การกระทำ หรือการประพฤติ เล็กๆน้อยๆ หรือความบาปที่ใหญ่โต และข้าพระองค์จะยื่นมือของข้าพระองค์ออกไปรับพระคุณของพระเจ้า ขอพระองค์ประทานให้กับคนเหล่านี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ สิ่งที่ทำให้พระองค์พอพระทัยคือหัวใจที่กลับใจในทุกๆวัน กษัตริย์ดาวิดที่ได้ชื่อว่า ได้หัวใจของพระเจ้าไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยทำผิด แต่เขาไวต่อการกลับใจ เขากลับใจใหม่เขาหวงแหนความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์ กับตัวเขาเอง เขารักการทรงสถิต ขอพระเมตตาแก่ทุกคนที่แสวงหาการกลับใจใหม่ ขอสันติสุข ขอชัยชนะ ขอการทะลุทะลวง ขอการปลดปล่อย หากเขามีหนี้สิน ขอพระองค์ปลดปล่อยหนี้สินให้กับเขา หากเขาเป็นหมัน ขอพระองค์เปิดครรภ์ให้กับเขา หากเขาล้มเหลวในชีวิต ถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะยกคนของพระองค์ขึ้น เขาจะไม่อยู่ในสภาพที่ถูกกดขี่ข่มเหงอีกต่อไป แต่เขาจะได้รับการยกขึ้น ข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อบุคคลเหล่านี้ ขอพระองค์ประทานกำลังให้กับเขา อย่างล้นเหลือ เพื่อเขาจะมีกำลังมีชัยชนะที่จะต่อสู้กับ การอธรรมต่างๆ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขออธิษฐานเผื่อคนที่เจ็บป่วย ในนามพระเยซูคริสต์ เยโฮวาห์ราฟา แพทย์ผู้ประเสริฐ วันนี้เราเข้ามาหาพระองค์ อาจมีบางคน ที่ฟังเสียงอธิษฐานนี้อยู่ ที่กำลังเจ็บป่วย ขอพระองค์แตะต้องเขาด้วยเถิด ให้เขาได้รับการรักษา ไม่ว่าโรคอะไร แม้โรคที่หมอบอกว่าไม่มีทางรักษาให้หาย การอัศจรรย์ของพระเจ้าจะเกิดขึ้น แก่ทุกคนที่แสวงหาพระเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิด ให้ท่านใช้ความเชื่อไปส่วนที่ท่านเป็น หรือป่วย ให้ท่านวางมือที่ตัวท่านเอง และอธิษฐานตามข้าพเจ้า ในนามพระเยซู ข้าพระองค์ขอสั่ง ให้ความเจ็บป่วยออกไปจากชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอรับสุขภาพที่ดี การหายโรค การรักษา ชัยชนะ กำลัง ชีวิตใหม่ ขอพระองค์ประทาน อวัยวะ ที่สมบูรณ์ แทนอวัยวะที่เสื่อม ในนามพระเยซู ทุกข้อต่อทุกเซลล์ ขอการรักษาเกิดขึ้น ขอพระองค์ประทานชีวิต ให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระเจ้า ชีวิต ของพระเจ้า แผ่ซ่านเข้ามาในชีวิตของพวกเขา การรักษาการอัศจรรย์จะเกิดขึ้น ฮาเลลูยา และข้าพเจ้าขออธิษฐานเผื่อ คนที่ ต้องการคำตอบในบางเรื่อง ต้องการการทรงนำ ท่านอาจจะกำลังคิดใคร่ครวญอยู่ อาจจะเป็นเรื่องธุรกิจ อาจจะเป็นเรื่องการตัดสินใจส่วนตัว เข้ามาหาพระเจ้าพระองค์จะเป็นคำตอบให้แก่ท่าน สาธุการแด่พระเจ้า พระองค์เจ้าข้าลูกขออธิษฐานเพื่อ พี่น้อง ที่ คุณคิดใคร่ครวญ ว่าจะทำอย่างไรดีกับชีวิตของตน จะทำธุรกิจอะไรดี จะหาเงิน ที่จะใช้ในครอบครัวเพิ่มขึ้นได้อย่างไร หรือจะตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอย่างไร ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เป็นคำตอบสำหรับทุกคน และขอให้คำตอบนี้มาจากพระองค์ด้วยเถิดขอพระองค์สำแดงแก่เขาพูดกับเขานำเขาช่วยเหลือเขา นำคนที่ดี ที่จะสนับสนุนเขาเข้ามา นำ การเงิน เข้ามา นำคำตอบเข้ามาในชีวิตของเขา ในนามพระเยซู ขอพระองค์ประทานคำตอบให้แก่ทุกคนที่แสวงหา และกลุ่มคนสุดท้ายที่ ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อ คือคนที่รำพึงในใจ พูดต่อพระเจ้าว่า ลูกอยากพบพระองค์เหลือเกิน รู้สึกว่าการที่จะใช้เวลาและพบกับพระเจ้าส่วนตัวเป็นเรื่องที่ยาก อธิษฐานยังไง เคาะอย่างไร ก็ไม่พบพระเจ้า จิตวิญญาณของเขาเหมือนกวางน้อยที่กระเสือกกระสนหาลำธารน้ำ หากท่านเป็นคนนั้น ให้ท่านยกมือขึ้นมาบอกต่อพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ พระองค์ทอดพระเนตรเถิดพระองค์เจ้าค่ะ หัวใจของคนที่ปรารถนาพบพระองค์ เหมือนกวางน้อยที่กระเสือกกระสนหาลำธารน้ำหาที่พึ่งพาอาศัย เหมือนนกน้อย ที่หาที่ยึด ที่เกาะ หาที่ทำรังอาศัย เหมือนสัตว์น้อยในป่า ที่มองหาแหล่งอาหาร พระองค์คืออาหารแห่งชีวิต พระองค์คือแหล่งแห่งชีวิต และผู้ที่ร้องคร่ำครวญ ข้าพระองค์ขออธิษฐาน ให้สวรรค์เปิดออกในชีวิตของเขา และเขาจะพบกับพระองค์อย่างง่ายง่ายในทุกๆวัน เพียงแค่เขาเริ่มต้นอธิษฐาน เขาจะพบกับพระเจ้า พระองค์จะสำแดงพระพักตร์ของพระองค์แก่เขาพระองค์จะเยี่ยมเยียนพระองค์จะตัด พระหัตถ์ของพระองค์จะโอบกอดเขาพระองค์จะประทานกำลัง ที่เต็มเปี่ยมให้กับเขา เขาจะมีสันติสุข และเขาจะถูกนำโดยพระวิญญาณพระเจ้า ขอพระองค์ทรง เปิดบัญชรท้องฟ้า ให้กับทุกคน ที่ปรารถนาจะพบกับพระองค์ด้วยเถิด จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปที่คนของพระเจ้าจะพบกับพระเจ้า จะไม่ใช่เรื่องที่ เป็นเรื่องยากลำบาก แต่เขาจะพบกับพระองค์อย่างง่ายๆเพียงแค่เขาเริ่มอธิษฐาน เปิดปากของเขาเพียงแค่เขาเริ่มสรรเสริญนมัสการ เพียงแค่เขาเริ่มเปิดพระวจนะและอ่าน เขาจะพบกับพระเจ้าในทุกเวลา เขาจะได้รับทุกอย่าง ที่เขาต้องการในวันนั้น ฮาเลลูยา ข้าพเจ้าอยากให้พี่น้องอธิษฐานภาษาพระวิญญาณสักครู่หนึ่ง ค่อยๆใช้เวลา เริ่มพูดภาษาพระวิญญาณ คีลาคีลยาลาปัสสันตคีลา โชลโคลยาลาปัสสินตคีลยาลาปัสสันตคะ ยาลาปัสสินตคีลยา ท่านไม่จำเป็นจะต้อง อธิษฐานเสียงดัง พระเจ้าจึงจะได้ยิน แต่เพียงแค่ท่านเริ่มเปิดปากและอธิษฐาน พระองค์ได้ยินเสียงของท่านแล้ว ยาราบชิตะคียาลาบสาลาบชิตะคีลยาลาบโชลคาลา ขอพระวิญญาณแตะและสัมผัสทุกชีวิตด้วยเถิดนะคะ พวกเขาเข้ามาเพื่อพบกับพระองค์ ยาราบชีลาคีลาบชิตะคาลา ยาราบสาลาบชิตะคียาลา ยาราบชิตะคียาลาบสันตะคาลายาลาบชิตะคียา ยาราบชีตะคียาลา ขอไฟของพระองค์เทลงมา ทุกวัน ขอไฟของพระองค์ เผา แกลบ ความเศร้าโศก โรคภัยไข้เจ็บ คำสาปแช่ง ขอไฟของพระองค์ เผาความคิดแย่ลง ขอไฟของพระองค์ ทำลายการงานแห่งเนื้อหนัง ขอไฟของพระองค์ชำระคนของพระองค์ ให้บริสุทธิ์ด้วยเถิด ขอไฟของพระองค์เตรียมชีวิต ธรรมิกชนของพระองค์ให้เป็น ทหารของพระเยซูคริสต์ เป็นดังนักรบ ที่จะไม่พ่ายแพ้ต่อศัตรู เขาจะไม่ใช่คนที่ศัตรูจะหัวเราะเยาะ แต่เขาจะเป็นคนที่ศัตรูจะกลัว ขอพระองค์เจิมพวกเขา ด้วยกำลัง ที่สดใหม่ ที่มาจากพระเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ในนามพระเยซู ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอบคุณพระเจ้าพระยาเวห์ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ ในนามขององค์พระเยซู อาเมน